ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวออกไป test ride Speed สี่ร้อย นะคะ ก็รอบนี้จะได้ขี่ Speed สี่ร้อย ก่อนตอนเช้า แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆเนี่ยดูอาจจะสับกันกับ The Gang นะคะ ว่าจะเปลี่ยนเป็น Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะคะ ก็ใครรอติดตามตัวใหม่ของทาง Triumph อยู่ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ Triumph Speed สี่ร้อย นะคะ ก็มี หก เกียร์เหมือนกันนะ แล้วก็ ขนาด สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งห้า ซีซี นะคะ โช้คหน้าหัวกลับ ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะ แล้วก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบสาม มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น โช้ค monoshock เหมือนกัน ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร อันนี้ก็จะเป็นทรงท่อของตัว Speed สี่ร้อย ซึ่งจะแตกต่างกับตัว Scrambler X นะคะ นี่ก็เป็นเบาะตอนเดียวนะคะ จะบอกว่าเบาะเนี่ยก็ ไม่แข็งไป แล้วก็นุ่มกำลังดี สำหรับการขับขี่เดินทางไกลก็ กุ๊กว่าขนาด สี่ร้อย ซีซี ถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยากได้ ซีซี สูงไปกว่านี้นะ ก็แนะนำเลยว่าให้ลองดู Triumph Speed สี่ร้อย เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างทำความเร็วได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ ด้วย ซีซี แค่ประมาณนี้ ก็เมื่อกี้ก็มีลองอยู่ได้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะที่ลองเทส และอันนี้ก็คือหน้าจอของ Speed สี่ร้อย นะคะทุกคน ก็ยังมีความคลาสสิกผสมอยู่แล้วก็ ดูง่ายนะคะ มีโชว์ครบเลย เปิดปิด traction control ได้นะจ๊ะ ตามไอคอนเลย มี เอ บี เอส อันนี้เป็นไฟเลี้ยวของตัว Speed สี่ร้อย นะคะ ก็คือชัดเจน สองรุ่นก็เหมือนกันแหละ แต่อยากให้ดูไฟนะ สาย safety อย่างเราเราก็ต้องโชว์ให้หมดนะคะ อันนี้มีนายแบบมายืนขวางรถด้วยอ่ะ แซวหน่อยได้ปะ
ได้ครับได้
อืม นี่ก็เป็นตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ เหมือนกัน เหมือนกัน ต่างแค่ดีไซน์ แล้วก็ที่มี เอ บี เอส ของตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ ปิดได้แค่คันเดียว แต่ตัว Speed สี่ร้อย ปิด เอ บี เอส ไม่ได้ แต่ปิด Traction Control ได้เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะคะ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูเต็มๆนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นการ test ride นะคะ ก็อาจจะมีเสื้อผ้าของผู้ขับขี่ แล้วก็หมวกเนี่ยวางเต็มไปหมดเลย มีสีดำ สีเขียว ให้ดูสีก่อน สีแดง เอาจริงสีดำก็สวย สวยทุกสีเลยนะคะ แล้วก็ตัว Scrambler X เนี่ยก็จะสูงกว่าตัว Speed สี่ร้อย นะ ขนาดเครื่องยนต์ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งห้า ซีซี นะคะ โช้คหน้าเป็นโช้คหัวกลับนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบสาม มิลลิเมตร ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะ ส่วนด้านหลังก็เป็นโมโนช็อคนะคะ ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เช่นกัน ท่อ Scrambler ก็คือสวยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็จะมีความเลอะเทอะนิดหน่อย เบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเดี่ยวนะคะ ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มีระบบ เอ บี เอส หน้าหลังเนี่ยนะ ด้านหลังก็เป็นจานเบรกเดี่ยวเหมือนกัน สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร เบาะเป็นแบบสองตอนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราหาคันที่ อ่า ไม่มีของวาง เบาะแบบสองตอนนะคะ Scrambler คือทรงสวยเลย ถ้าใครชอบรถสูงขึ้นมานิดนึง ก็แนะนำให้ดูเป็นตัว Scrambler ไว้นะคะ ถังน้ำมัน สิบสาม ลิตรนะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็มี หก เกียร์นะคะ ความสูงเบาะเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร นี่นะคะก็จะได้เห็นส่วนสูงนะว่า Scrambler X เนี่ยจะสูงกว่า Speed สี่ร้อย ชัดเจนกันไปเลย อันนี้ให้ดูทั้งสองคันนะคะ เอาจริงๆนะ อยู่ที่ชอบเลยว่าจะไปขี่เน้นเมืองล้วนๆ หรือว่าจะแบบว่าแอบมีลุยบ้างก็เอา Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะคะ ตัว Speed สี่ร้อย นี่ก็เหมาะกับการใช้งานในเมืองมาก เพราะว่าเมื่อกี้ที่ลองแบบขี่โค้งบนเขาโค้งแคบๆอย่างเงี้ย คือขี่ได้ง่าย แล้วก็น่า น่าจะใช้งานในเมืองได้ไม่ยากด้วย เพราะว่าด้วยทรงรถนะคะ ซึ่งไม่ใหญ่เกินไป ถ้าเทียบกับ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ คือดูเหมือนไม่ใช่ สี่ร้อย ซีซี อะไรอย่างนี้ ดูเหมือนแบบ ห้าร้อย อัพนะคะ ด้วยความสูงด้วยอะไร แล้วก็มีการ์ดแฮนด์แต่งมาให้เป็นมาตรฐานนะคะ เสียงเครื่องยนต์ของตัว Speed สี่ร้อย กันบ้างนะคะ อันนี้เสียงก็จะอาจจะไม่เป็นลูกๆเท่าตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะคะ เสียงก็จะเหมือนนุ่มละมุนกว่า ก็มาฟังเสียงเครื่องยนต์ของตัว Scrambler สี่ร้อย เอส กัน เสียงก็จะมีความเป็นลูกๆมากกว่านะ เสียงเป็นลูกๆมากกว่าตัว Speed สี่ร้อย สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ได้ test drive มาเรียบร้อยทั้งตัว Triumph Speed สี่ร้อย แล้วก็ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะคะ ต้องบอกว่าประทับใจทั้งสองตัวเลย ก็เมื่อกี้ขากลับกูก็ขี่ตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ กลับมา นี่เดี๋ยวให้ดูสภาพรถก่อน ก็คือเมื่อกี้มีไปขี่ได้ test ทางลุยระยะสั้นๆนะคะ ก็วนเล่นสามรอบ ก็ปิด traction control อะไรต่างๆ ก็ถือว่าขี่ได้ดีเลย มีอาการท้ายปัดนิดๆ พอสนุกสนานนะคะ แล้วก็กุ๊กอะชอบ feeling การขับขี่ของตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ มากกว่าตัว Speed สี่ร้อย ด้วยความที่ พอขี่จริงๆแล้วอะ ความรู้สึก feeling มันเหมือนแบบกึ่งๆ จะไปทางแบบขี่ touring นึกออกปะ ใต้ท้องมันก็จะสูงกว่าตัว สี่ร้อย Speed สี่ร้อย หน่อยนึง แต่โดยรวมขี่สนุกทั้งสองตัวนะคะ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบแนวเนี้ยก็ไปลองขับขี่ที่ศูนย์ได้นะ จะบอกว่าทั้งสองตัวมันก็แตกต่างกัน แต่ว่าสเปคต่างๆอะไรเงี้ย เหมือนกันเลย แค่ทรงต่างกัน แล้วก็ในตัวของ Scrambler X เนี่ย มันก็จะได้ความสนุกสนานขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันสามารถเอาไปขี่ลุยได้ แต่ถ้าใครจะเอา Speed สี่ร้อย ไปขี่ลุยก็ได้ไม่เกี่ยงเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบเลย ตัว Speed สี่ร้อย เนี่ยก็ได้พูดกันอิงหลักๆเลยนะ ก็เหมาะมากกับการขับขี่ในเมืองด้วยความที่รูปทรงแล้วก็ขนาด กำลังดีนะคะ ไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ ส่วนในตัวของ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ เนี่ยต้องบอกว่า ทรงอาจจะสูงขึ้นมาแล้วดูแบบไซส์ big ขึ้นมา ดูเหมือนว่าเอ้ยเป็น ห้าร้อย up แต่ไม่ใช่นะ เป็น ขนาดคลาส ซี ซี เดียวกัน แต่ว่ารูปทรงเนี่ย กำลังดีเหมือนกันสามารถขับขี่ได้ในเมืองทั้งสองตัวเนี่ยแหละ แต่ว่าอยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะ ตัวยางติดรถนะของตัว Speed สี่ร้อย ก็จะเป็น ตัว Pirelli นะคะ Pirelli Diablo แล้วก็ส่วนของตัว Scrambler เนี่ยก็จะเป็นตัว Metzeler นะคะ ก็ดอกยางเดี๋ยวเราให้ดูดอกยาง อันนี้จะเป็นดอกยางของ Metzeler ตัวติดรถ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะคะ เป็น Karoo Street นะ ส่วนในตัวของ Speed สี่ร้อย ยางติดรถก็เป็น Pirelli นะคะ Rosso สาม Diablo ลายดอกยางก็ feel ขับขี่ในเมืองอะอะตอบโจทย์ในเมืองก็ถ้าให้พูดกันแบบว่า จบจบ ตายตัวไปเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ไอตัวหน้าจอก็จะเหมือนกัน สไตล์แต่งท่อจะไม่เหมือนกัน สเปคต่างๆเนี่ยเช็คแล้วนะ เช็คดีแล้วด้วยว่าเหมือนกันหมดเลย ราคาก็ ตัว Scrambler เขาก็จะสูงกว่าประมาณแสนเจ็ดนิดๆ ส่วนตัว Speed สี่ร้อย เนี่ยแสนห้านิดๆนะคะ การเปิดฝาถังน้ำมันของรุ่น Scrambler X เอาจริงๆมันเปิดเหมือนกันทั้ง Scrambler X Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ แล้วก็ Speed สี่ร้อย นะคะ นี่แค่ขันปุ๊บเปิดนะคะ เพราะว่าบางรุ่นมันก็จะเป็นแบบฝาหมุนนะนึกออกใช่ปะขันเสร็จแล้วก็ต้องหมุนออกมา มันก็จะมีความงงๆ แต่นี้ก็คือไม่งงง่ายๆนะคะ เก๋กูด เอาจริงๆ ถ้าซื้อ Scrambler X ไปก็คือจบไม่ต้องแต่งอะไร ท่อก็เก๋กูด สองรูอย่างนี้เลยจ้า ส่วนตัว Speed กับท่อเป็น รูเดียวนะ feeling ของกุ๊กเนี่ยก็ที่จะเล่าก็ประมาณนี้เลยนะ ขี่ความชอบ ขี่สนุกเหมือนกันอัตราการเร่ง ใกล้เคียงกัน นะคะ เพราะว่ามันสเปคเดียวกันไง ก็ไม่ได้ต่างอะไรมาก แต่โช้คเนี่ยยุบดีทั้งสองรุ่นเลย ก็คือนุ่ม นุ่มทั้งคู่ ไป test ได้นะคะ เอาเป็นว่า จบการเมาท์มอยเพียงเท่านี้นะคะ กับรีวิวนี้เราคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบอยู่ เป็นคลาสกลางๆที่น่าจับตามองใครไม่ได้อยากได้รถขนาด ห้าร้อย ซีซี up ขึ้นไปก็อยากให้ลองมอง Triumph Speed สี่ร้อย แล้วก็ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะอย่างที่พูดไป ราคาต้องถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็งานประกอบถึงประกอบในไทยทั้งคันก็จริงแต่งานประกอบกริบดีเหมือนเดิมนะคะสำหรับรีวิวนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Speed สี่ร้อย แล้วก็ Scrambler X Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ เนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ถ้ารู้ก็จะตอบให้นะคะ โดยรวม feeling กูก็พูดไปทั้งหมดแล้วแหละ ก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ แล้วรอติดตามรีวิวต่อไปว่าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สวัสดีค่ะ